If you like that, check these out.
สวัสดีแฟนๆช่องแอดทุกคนด้วยนะครับ ฝากทุกคนติดตามทางเพจกลุ่มแล้วก็ Facebook นะครับ เดี๋ยวแอดจะแปะลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับ ยังไงฝากทุกคนด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สรุปข่าวอาร์เซนอลช่วงเย็น
อดีตตัวแทนออกมาแนะปืนใหญ่ควรเซ็นดาวยิงทีมผึ้งน้อยมาล่าตาข่าย จอห์นสมิธอดีตตัวแทนชื่อดังออกมาแสดงความคิดเห็นว่าปืนใหญ่ควรรีบดำเนินการยื่นข้อเสนอคว้าตัวอีวานโทนี่กองหน้าของทีมผึ้งน้อยเข้าไปร่วมทีม ในตลาดนักเตะช่วงเดือนมกราคมปีหน้า ในช่วงออกสตาร์ทฤดูกาลนี้ทีมปืนใหญ่ภายใต้การนำทัพของมิเกลอาเตต้าโค้ชชาวสเปนยังทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมโดยการรั้งอันดับ 3 ในตารางคะแนนโดยเก็บชัยชนะได้ถึง 5 จาก 6 เกมที่ลงสนามพร้อมกับเสมออีก 2 เกม อย่างไรก็ตามจอห์นสมิธกลับมองว่าทีมปืนใหญ่ยังขาดกองหน้าที่คอยทำประตูอย่างสม่ำเสมอถึงแม้ว่าตอนนี้จะมีกาเบรียลเจซุสและเอ็นเคเทียเป็นตัวเลือกอยู่แล้วแต่ทีมของอาเตต้าควรเซ็นสัญญากับอีวานโทนี่เข้ามาร่วมทีมอีกรายเพื่อลุ้นแชมป์เต็มตัว สำหรับจอห์นสมิธออกมากล่าวว่าอีวานโทนี่พร้อมอยู่แล้วถ้าคุณถามผมถึงนักเตะที่จะย้ายทีมแต่ปืนใหญ่อาจไม่นึกถึงเขาเพราะเห็นได้ชัดว่าเขามีประวัติที่ไม่สู้ดีนักทีมผึ้งน้อยอาจจะปล่อยตัวเขาออกไป เพราะว่าพวกเขาไม่มีปัญหาเลยที่ไม่มีอีวานโทนี่อยู่ในทีมตอนนี้เขาเหลือสัญญากับทีมอยู่แค่ 2 ปีเท่านั้นและนั่นหมายความว่าในช่วงปีหน้ามันคงจะดึงดูดใจมากสำหรับเขาที่จะย้ายออกไปจากทีม มิเกลอาเตต้าออกมาเผยว่าเลอันโดทอสซาเจ็บพลาดเกมดาร์บี้ มิเกลอาเตต้าผู้จัดการทีมปืนใหญ่ออกมาเผยสาเหตุที่เลอันโดทอสซาหายหน้าไปจากเกมที่ผ่านมาในเกมลอนดอนดาร์บี้เป็นเพราะอาการบาดเจ็บ เลอันโดทอสซามีบทบาทสำคัญในแนวรุกของทีมปืนใหญ่ในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาหลังจากเป็นสำรองถูกส่งลงสนามแทนกาเบรียลมาติเนลลี่ในนาทีที่ 24 ของเกมแล้วเป็นคนยิงประตูชัยให้ปืนใหญ่บุกชนะทีมทอฟฟี่ 1-0 หลังจากนั้นมิเกลอาเตต้าให้ความไว้วางใจกับเลอันโดทอสซาลงสนามเป็นตัวจริงในเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกของรอบแบ่งกลุ่มในเกมแรกที่ปืนใหญ่เปิดบ้านถล่มทีม PSV 4-0 โดยปีกทีมชาติเบลเยียมยิงไป 1 ประตูและแอสซิสต์อีก 1 ครั้งโดยตามคาดแล้วเลอันโดทอสซาจึงน่าจะเป็นตัวจริงในเกมลอนดอนดาร์บี้พบกับทีมสเปอร์ที่สนามเอมิเรตสเตเดียมในคืนวันอาทิตย์ เขารู้สึกถึงปัญหาที่กล้ามเนื้อตอนซ้อมและเขาไม่ฟิตสมบูรณ์ในตอนนี้และมิเกลอาเตต้าได้ออกมาชี้แจงการหายไปของทอสซา เราต้องรอดูว่าอาการบาดเจ็บรุนแรงแค่ไหนแต่ที่แน่นอนเขาไม่ฟิตสำหรับวันนี้คนอื่นจะต้องมาเติมเต็มที่ว่างคุณต้องปรับเปลี่ยนทีมให้เหมาะสมสำหรับเกมและให้โอกาสนักเตะคนอื่นให้ก้าวเข้ามาแทน อย่างไรก็ตามมิเกลอาเตต้าได้เปลี่ยนแปลงทีมตัวจริง 2 ตำแหน่ง จากเกมกับทีม PSV เมื่อกลางสัปดาห์ที่ผ่านมา เอ็นเคเทียได้ลงสนามเป็นตัวจริงแทนเลอันโดทอสซา และอีกตำแหน่งฟาบิโอวิเอราลงสนามมาแทนไคในแดนกลางของทีม เป๊ปชื่นชมมาตินโอเดการ์ดนักเตะโคตรเก่ง เขาเป็นนักเตะที่ยอดเยี่ยม ยอดเยี่ยมมาก ความสามารถของเขาก็เก่งมาก เขากลายเป็นกัปตันทีม ทั้งในสนามและนอกสนามเขาเก่งมาก เขามีความคงเส้นคงวาในการลงสนามหลายเกม เขาเหมาะกับแนวคิดของมิเกลอาเตต้าและทีมปืนใหญ่ เขาเป็นนักเตะที่เก่งมาก บูคโยซาก้าออกมายินดีกับมาตินโอเดการ์ดคู่ควรได้สัญญาใหม่ บูคโยซาก้าตัวรุกของปืนใหญ่สุดยินดีมากที่มาตินโอเดการ์ดกองกลางเพื่อนร่วมทีมตกลงต่อสัญญาใหม่กับสโมสร กัปตันทีมปืนใหญ่เป็นกำลังสำคัญของทีมนับตั้งแต่ย้ายมาค้าแข้งในทีมเอมิเรตสเตเดียมเมื่อครั้งที่ยืมตัวเมื่อตลาดหน้าหนาวปี 2021 จนสุดท้ายทีมซื้อขาดในช่วงตลาดหน้าร้อน จากรายงานข่าวล่าสุด นักเตะคนสำคัญได้ตกลงขยายสัญญาใหม่กับสโมสรจนถึงปี 2028 เมื่อถูกถามว่าการต่อสัญญาของโอเดการ์ดทางบูคโยซาก้าออกมากล่าวว่าเขามีความสำคัญอย่างมาก ไม่ใช่แค่เป็นนักเตะ แต่ในตำแหน่งผู้นำของทีมด้วย สำหรับเขาเป็นกัปตันของทีมในแนวทางที่แตกต่างออกไป แต่ผมชอบและเคารพเขามาก เราทุกคนรู้ว่าเขามีศักยภาพที่น่าเหลือเชื่อ สร้างสรรค์โอกาสทำประตูและทำประตูได้ และยังเป็นกัปตันทีมที่เราทุกคนรัก ผมไม่ติดเลยที่จะต้องอยู่กับเขาต่อไป มิเกลอาเตต้าเซ็งปืนใหญ่ เหมือนทำหาย2คะแนน มิเกลอาเตต้าผู้จัดการทีมปืนใหญ่ออกมายืนยันว่าทีมของเขาเหมือนทำคะแนนหล่นหายไป2คะแนน หลังจากมีภาพรวมของการทำผลงานที่ดีกว่าในเกมที่เปิดบ้านเสมอทีมสเปอร์ 2-2 เรารู้สึกว่าเหมือนเสีย2คะแนนมันเป็นเรื่องจริงที่มีการเปลี่ยนไปมาในการครองเกม แต่โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อเราควบคุมได้มากกว่าและครองเกมได้มากกว่าเราทำประตูได้ แต่พวกเขาก็เอาคืนได้ทันที เราพลาดโอกาสครั้งใหญ่ที่เรามีกับกาเบรียลเจซุสซึ่งเป็นช่วงเวลาสำคัญของเรา เมื่อเป็นแบบนั้นเราก็ยังคงต้องอยู่ในเกมต่อไป เราออกสตาร์ทได้ค่อนข้างดี เราทำประตูได้ แต่ในทันทีเราก็เสียประตู ดังนั้นในเรื่องของอารมณ์มันจึงเป็นอะไรที่ยาก ผมคิดว่าเราต้องดิ้นรนในช่วง 10 นาทีหรือ 15 นาทีถัดมา เราขาดความแน่นอนกับบอลอย่างมาก และมันก็เหมือนกับเกมเลย แต่ผมคิดว่าช่วงท้ายเกมเราพยายามกดดันเต็มที่ แต่ก็ไม่สามารถคว้าชัยได้ สิ่งที่ยากที่สุดที่จะทำก็คือการส่งบอลเข้าสู่ก้นตาข่าย เราทำไปแล้ว2ครั้ง แต่ผมคิดว่าเราก็เสีย2ประตูที่แย่มาก ในเกมระดับนี้ พวกเขาจะลงโทษคุณ เพราะพวกเขาก็มีนักเตะระดับท็อป ชัดเจนว่าเราผิดหวังมากกับวิธีที่เราเสียประตู แต่แน่นอนว่านี่คือฟุตบอลและคุณต้องอยู่กับสิ่งนั้น เมื่อถูกถามว่าเรื่องการได้จุดโทษจาก VAR มิเกลอาเตต้ากล่าวว่า ผมเคยเห็นมาแล้ว แต่ทันใดนั้นนักเตะของผมก็ดูมั่นใจมากกว่า เพราะเราต้องได้จุดโทษ มิเกลอาเตต้ายังได้พูดถึงอาการบาดเจ็บของดิแคมไรซ์เขาดูไม่สบายเท่าไหร่กับปัญหาที่หลัง และเราต้องเปลี่ยนเขาออก นี่คือสิ่งที่เราต้องทำกับความคุ้นเคยในวันนี้ เราทำหลายสิ่งหลายอย่าง เพื่อเอาชนะในเกม แต่ชัดเจนว่าเมื่อคุณทำผิดพลาดในเกมนี้ ก็จะกลายเป็นเกมที่ยากมาก ทีมแมนซิตี้งานเข้าอีกแล้ว เมื่อนักเตะคนสำคัญติดโทษแบนถึงเกมเจอปืนใหญ่ ทีมแมนซิตี้งานเข้าเสียแล้ว เมื่อผลจากการโดนใบแดงของโรดี้จะทำให้เขาไม่สามารถช่วยทีมได้ในช่วงเกมสำคัญ ทั้งเกมคาราบาวคัพและในเกมลีก ดาวเตะทีมชาติสเปนมีปากเสียงกันกับมอร์แกนกิฟไว้ในนาทีแรกของครึ่งหลัง โดยเอามือไปบีบคอ ดาวเตะของทีมนอตติงแฮม โดยการกระทำดังกล่าวทำให้แอนโทนีเทเลอร์ผู้ตัดสินควักใบแดงไล่ดาวเตะชาวสเปนออกจากสนาม ในขณะที่กิฟไว้ได้แค่ใบเหลือง การฟาวล์แบบมีพฤติกรรมที่รุนแรง ส่งผลให้โรดี้จะถูกลงโทษแบนเกมในประเทศอย่างน้อย 3 นัด การโดนไล่ออกของโรดี้จะสร้างความเสียหายครั้งใหญ่ให้กับทีมแมนซิตี้ เนื่องจากจะทำให้เขาต้องพลาดเกมสำคัญ ทั้งในเกมคาราบาวคัพและในเกมลีก อย่างไรก็ตาม 3 เกมถัดไปของทีมแมนซิตี้จะเป็นการพบกับทีมนิวคาสเซิลในเกมคาราบาวคัพก่อนจะไปเยือนทีมหมาป่าในช่วงปลายเดือนกันยายน ที่สำคัญที่สุดก็คือโรดี้จะโดนแบนในเกมใหญ่ที่แมนซิตี้จะพบกับปืนใหญ่ในเดือนตุลาคม เกมแชมเปี้ยนลีกกับแอร์เบไลซิกจะมาถึงก่อนเกมกับทีมปืนใหญ่ โดยเขาจะสามารถลงสนามนัดนั้นได้ เนื่องจากเป็นรายการของยุโรป การขาดหายไปของโรดี้ทำให้เป๊ปต้องปวดหัวมากขึ้น เนื่องจากตอนนี้ทีมขาดนักเตะหลายคน มีทั้งเควินเดอะบรอยโควาซิชและจอห์นสโตน